เป็นคนที่ชอบดื่มกาแฟค่ะ โดยเฉพาะกาแฟดำเนี่ยแหละค่ะ เมื่อก่อนกินแล้วใส่น้ำตาลเยอะมากนะคะ จนทำให้น้ำหนักขึ้น น้ำตาลในเลือดก็สูงด้วยค่ะ
Nope.
แต่ว่าช่วงนั้นพอหยุดกินไปปุ๊บนะคะ คิดถึงกาแฟดำหนักมากค่ะ แต่ว่าไม่รู้จะกินยังไงให้มันได้รสชาติเดิมๆที่เราชื่นชอบนะคะ จนได้มาเจอตัวนี้เลยค่ะ
เอสซีเครทซองนี้กลมกล่อมไม่มีน้ำตาล ใช้ความหวานจากหญ้าหวานแทน ผู้ป่วยเบาหวานก็เลยทานได้ นอกจากจะอร่อยตื่นเต็มตาแล้ว ยังช่วยลดความอ่อนล้า ลดความเครียด ลดความเสี่ยงในการเป็นอัลไซเมอร์ ช่วยชูกำลังได้ด้วย แก้อาการปวดศีรษะ มีกาแฟอาราบิก้าที่หอมกลุ่นเป็นเอกลักษณ์ ช่วยขยายหลอดเลือดแดง ลดอาการปวดไมเกรน ช่วยบำรุงหัวใจลดคอเลสเตอรอลในเส้นเลือด ดื่มแล้วนอกจากจะทำให้น้ำหนักลงด้วยเนี่ยนะคะ เขายังช่วยเพิ่มไขมันดี กระตุ้นการเผาผลาญในร่างกาย ช่วยปลุกให้ร่างกายตื่นตัวพร้อมทำงาน ประโยชน์ขนาดนี้สมราคาที่เป็นกาแฟสุขภาพ
กาแฟตัวนี้จึงเหมาะกับคนที่ทั้งรักสุขภาพ หรือคนที่อยากดูแลสุขภาพ หรือใครที่กำลังมีปัญหาเรื่องของรูปร่าง อยากดูแลรูปร่างให้ดูสมส่วนนะคะ ดื่มกาแฟแล้วน้ำหนักไม่ขึ้น เพราะฉะนั้นใครที่ชื่นชอบกาแฟดำแบบเอนะคะ ต้องดื่มทั้งเช้าดื่มทั้งบ่าย หันมาดื่มกาแฟดำสุขภาพตัวนี้เลยค่ะ มันดีจริงๆ แล้วถ้านึกถึงกาแฟดำเมื่อไหร่อยากให้ทุกคนนะคะ นึกถึง S-Secret Black Coffee ตัวนี้เลยค่ะ ดื่มแล้วดีจริงๆ